สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมแล้วก็คุณยายหรือว่าคุณแม่ของป้านะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ป้ามาอยู่ที่บ้านคุณยายค่ะ คุณยายอยากทานน้ำพริกปลาทูป่นนะคะ ก็ลงมือทำเองเลยนะคะ ซื้อจากรถพุ่มพวงค่ะที่เข้ามาหน้าบ้านนะคะ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อ่ะคุณยายมีวัตถุดิบอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะอ่ะคุณยายแนะนำซิของคุณยายมีอะไรบ้างคะ
มีกระเทียมมีหอม
อ่ะมีกระเทียมมีหอมแดง
ค่ะ มีมะนาวแล้วก็พริกค่ะ
มะนาว พริกเป็นพริกหนุ่มกับพริกหยวกนะคะ คุณยายไม่ทานเผ็ดมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปลาทูค่ะปลาทูนี่สองตัวนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ สี่สิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทค่ะ <laughs> เราได้ยินแม่ค้าบอกนะคะ แล้วก็ผักก็ตามชอบเลย คุณยายจะทานเป็นมะระนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานนะทานมะระขี้นกเนี่ยดีมากๆเลย ทานมะเขือเปราะนี่ก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานมากๆเลยละค่ะ เราก็จะปรุงรสกันง่ายๆด้วยน้ำปลา น้ำมะนาวง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ส่วนผักนะคะ เดี๋ยวจะต้องต้มให้นิ่มค่ะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยฟันเหลือน้อยใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิฟันมีหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าโชว์เอาละค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายเตรียมวัตถุดิบให้เสร็จแล้วเรามาปรุงกันนะคะ ของคุณยายทำยังไงคะ เริ่มจากพริกค่ะ พริกยายทำยังไง
พริกเลยค่ะ
พริกคุณยายจะหั่นเหรอคะ พริกทำยังไงคะ อ๋อ คุณยายจะหั่น
แล้วก็เอาไปคั่ว
อย่างนี้ อย่างนี้ก็ต้องกินเปลือกด้วยสิ
ไม่ ไม่เป็นไร
อ๋อเพราะคุณยายบอกไม่เป็นไรนะคะ คุณยายก็จะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปคั่วในกระทะนะคะ โอเค ค่ะ พร้อมกับหอมกระเทียมนะคะ ซึ่งคุณยายยังแกะไม่เสร็จนะคะ อ่ะ ส่วนปลาทูทำยังไงคะคุณยาย
เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟ
อ๋อ คุณยายเอาเข้าไมโครเวฟเลยอ่ะโอเค
เพราะเราไม่มีเตาถ่าน ไม่ได้ใช้เตาถ่าน
อ่า โอเค ไม่มีเตาถ่านปิ้งนะคะ เตาอบก็ไม่เอา เข้าไมโครเวฟเลย โอเคค่ะ ก็ดีนะคะ นี่ค่ะ คุณยายใช้วิธีคั่วเลยนะคะ บอกเอาแล้วเปลือกแล้วคุณยายบอกกินได้ ก็โอเคนะคะ เราก็ทำตามสูตรของคุณยายนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายเตรียมเครื่องปรุงให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาโขลกแล้วก็ปรุงรสกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ต้มมะเขือนะคะ คุณยายก็จะต้มทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คั่วหอมกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ เตรียมไว้ เดี๋ยวรอปลาทูค่ะ ปลาทูคุณยายเปลี่ยนใจแล้วนะคะ คุณยายบอกว่าแกะเอาแต่เนื้อแล้วเอาไปคั่วในกระทะค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ หมาที่คุณยายรักที่สุดนะเขาแก่มากแล้วค่ะ นั่งเป็นกำลังใจให้ยาย นอนค่ะไม่ใช่นั่ง อย่ามาเลนะ นี่ค่ะวัตถุดิบต่างๆก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายเตรียมพร้อมที่จะลงมือโขลกแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เอาเลยคุณยายเริ่มจะโขลกอะไรไหวไหมไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไหวไหม
ไหว แต่คืนนี้อาจต้องกินพารา
ทำไมเหรอปวดมือเหรอเดี๋ยวช่วยโขลกค่ะ โขลกทั้งสามอย่างนะคะ ให้พอแหลกไม่ต้องละเอียดมากใช่ไหมยาย
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายโขลกไปนะคะ
ตำจะ
คุณยายบอกว่ามันต้องเตาถ่านถึงจะอร่อย แต่ทีนี้เราทำแบบบ้านๆนะคะ ใช้กระ ใช้กระทะใบเดียวก็ทำได้ค่ะ ตามด้วยปลา คุณยายบอกอ้าว แล้วก็โขลกไปจะได้ไม่คาว เอาตามพร้อมๆกันนี่ค่ะ นี่คุณยายก็ปรุง คุณยายความเค็มต้องระวังนะ เพราะว่าปลาเขาเค็มอยู่แล้วคุณยาย พอก่อนไหม น้ำปลาพอก่อน พอก่อน ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว อืมคุณยายใส่น้ำต้มสุกไปนะคะ จริงๆทำให้ผู้ใหญ่ทานนะคะ ถ้าเคี้ยวไม่ได้เอาไปปั่นเลยนะคะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยมีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ชิมรสได้ตามชอบเลยขาดความเค็ม เปรี้ยวเอาไหม เปรี้ยวอีกนิดนึงถ้าเป็นเราทานเองเราใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่เขาปรุงสำเร็จแล้วค่ะ แต่คุณยายทานไม่ได้ อ่า ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ รสชาตินี้นะคะ จะเป็นรสชาติที่ไม่จัดมากนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุจริงๆค่ะ ใครที่ชอบทานเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกลูกโดดลงไปได้เลยนะคะ ผักที่คุณยายเลือกเนี่ยค่ะ เหมาะมากสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณยาย อร่อยหรือเปล่าชิมแล้วอะ
ก็ดีก็รสไม่จัดจ้าน
อร่อย อ๋อรสไม่จัดจ้านนะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ป้าจะไม่ได้บอกสูตรไว้นะคะ เพราะว่าคุณยายทำเนี่ยจะเป็นรสอ่อนสำหรับป้า จะให้บอกสูตรไหมคุณยาย
บอกก็ได้
อ๋อค่ะ โอเค เดี๋ยวจะบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับท่านใดที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ มีประโยชน์มากมายค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
ค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะนี่
ไม่ใส่ปลาร้า
อ่ะถือถือถือจะถือถือจ้า โอเค